ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู การที่เราต่อแบตเตอรี่สองร้อย สองร้อยห้าอ่า ยี่สิบสี่โวลต์ แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์หกแอมป์นะฮะที่ทำกันไปในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะครับ แล้วก็ จะมาบอกการต่อสาย กล่อง control กล่องควบคุมนะฮะ ของจักรยานไฟฟ้าแม่บ้าน ยี่สิบสี่โวลต์ สองร้อยห้าสิบวัตต์ มีอะไรบ้างครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เริ่มเลยนะครับ เส้นที่หนึ่ง เส้นนี้ แดง ดำ น้ำเงิน สามเส้นนี้เข้าสายคันเร่งครับ อ่า แล้วก็มา แล้วก็มา แดง ดำ แดง ดำ ขั้วสีดำนี่นะฮะ ขั้วสีดำนี่เข้าไฟหน้า ไฟหน้านะครับ ไฟหน้า แล้วก็มาสายเส้นนี้ สายมือเบรก สายมือเบรกก็คือสายเส้นนี้ สายเส้นนี้นะครับ สองเส้นนี้ สองเส้นนี้ นะครับ เราก็จับมารวมกัน เราก็เอาสายตัด ตัดแล้วก็ยัดเข้าไป แล้วก็เอากาวฮะ เอากาวร้อนเนี่ย กาวร้อน เผาไฟแล้วก็ ลนเข้าไปในนี้ ก็อยู่แล้วครับ ต้องรวมกันนะฮะ ไม่งั้นไฟไม่เบรกสองข้างได้ติด เวลาเบรกตรงไหนไฟท้ายจะได้ติด หนึ่ง สอง สาม เส้นละ เส้นที่สี่ เส้นที่สี่นี่ สาย แดงดำ แดงดำขั้วสีส้ม นี่เข้าสวิตช์ เข้าสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับ เข้าสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ นี้นะครับ แล้วก็ สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่ห้าก็ไฟเบรก ไฟเบรกมันจะเป็นสาย แดงดำเส้นเล็กเหมือนกัน แต่มันเป็นขั้วสีน้ำเงิน ผมตัดออกเพราะขั้วไม่มีมาให้ครับ ตัดออกแล้วก็เชื่อมต่อเอา นะครับ เป็นสายไฟเบรกไล่ไป ไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เส้นที่หก เส้นที่หกนี่สายมอเตอร์ สายมอเตอร์นี่คือ สายขาว สายน้ำเงินนะครับ เส้นที่เจ็ดก็คือสายแบตเตอรี่ ที่เราทำ แบตเตอรี่ใช้เองฮะ หกแอมป์คือเส้นตัวนี้ ใส่ บี เอ็ม เอส กับใส่บอร์ด balance เข้าไป เวลาใส่ บี เอ็ม เอส นี่คือถ้าแบตมันจะหมดเขาก็จะตัดนะฮะ ตัดการทำงานเพื่ออายุยืดอายุการใช้งานหรือช็อตอะไรก็แล้วแต่เขาจะตัดทันทีเลย ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของเราใช้ได้ยาวนานครับ ลืมบอกไปนะครับว่า สายแบตเตอรี่อ่ะ ผมตัดออกนะฮะ ตัดสายที่มันเชื่อมต่อออกทางนี้ที่มันว่าจะไปต่อติดกับชาร์จแบตนะฮะ คือได้ใช้ได้สองเส้นแต่ว่าผมตัดออกเพราะว่า เวลาชาร์จให้ดึงออกแล้วยกไปชาร์จเลยมันจะง่ายกว่าไม่ต้องยกที่ชาร์จมานะครับ ใช้ได้เหมือนกันตัดออกไม่ตัดก็ได้ครับก็แล้วแต่ ว่าจะทำกันแบบไหนแต่ว่า ผมใช้แบบนี้ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ เปิดสวิตช์เสร็จ ไฟขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไฟ ตัวนี้ คือซื้อมาต่อใหม่ โวลต์เป็นระดับโวลต์ยี่สิบหกจุดสี่ตอนนี้ คือต่อเข้ามาคือเข้าเส้นนี้ไล่มามาเข้าตัวนี้นะครับ นี่มาเข้าตัวนี้เข้าข้างล่างตัวนี้ เข้าไปเดี๋ยวผมจะ ให้วิดีโอ ไปเชื่อมต่อดูนะไปลองทำดูนี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาลอง ลองสตาร์ทดูนะครับ ลองหมุนดูว่า ทำงานหรือเปล่านี่นะฮะ ที่เราทำแบตกันนะฮะ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็ อ่าสายไม้บอกไปแล้ว ทีนี้ เบรกก้ามปูนี่ ถ้าท่านไหนซื้อจักรยานรุ่นนี้มานะฮะที่มันเป็นจานเบรกแบบเนี้ย แล้วเราต้องเราต้องแปลงใช่ไหมเราต้อง ทำอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้ว เราก็ เราก็ต้องซื้อก้ามปูมาใส่นะครับซื้อก้ามปูมาใส่แต่บางรุ่นเขาอาจจะ เขาอาจจะมีเหล็กตัวนี้แล้วก็มีรูหรือถ้าไม่มีไม่มีรูเราก็เจาะแต่ตัวนี้มันมันไม่มีรูครับมันเป็นแบบว่าเว้าๆเข้าไปผมเลยต้องเอาไปเชื่อม นะครับเอาไปเชื่อม นะเป็นเบรกก้ามปูหลัง สายก็จะต่อมานี่ นะครับ อ่า นะฮะ ก็ มาพูดถึงมอเตอร์กัน มอเตอร์ก็ ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ มอเตอร์นี่อยู่ฝั่งซ้ายมือซ้ายมือของเราเนี่ยครับเวลาปั่น แต่ว่ามอเตอร์เขาจะหมุนเขาจะหมุนนี่นะครับตัวนี้นะครับ เขาจะหมุนไปทางขวานะฮะ เป็นมอเตอร์หมุนทางขวานี่หมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อันนี้ซ้ายอันนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวาคือฝั่งนี้ ฝั่งขวาคือฝั่งนี้ เราต้องเลือกซื้อนะครับ มันจะกลับด้านกัน อันนี้ก็จะเป็นซ้าย มอเตอร์เขาจะกลับด้านนะหรือว่า ใช้แบตธรรมดาก็ได้ครับใช้แบต แบตตะกั่วก็ใช้สลับขั้วเอาที่แบต ก็ได้เหมือนกันนะใช้สลับขั้วอันนี้มันเป็นแบตลิเธียม นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเยอะ นี่นะครับ ไฟเบรกไฟเบรกก็ติดนะฮะเดี๋ยวเบรกให้ดู นี่นะครับไฟเบรก ที่บอกต่อมานะครับ ต่อสายมา นี่นะครับ โอเคครับ เพื่อจะ เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ลองทำดูดูนะฮะไม่มีอะไรยากครับ อันนี้นะครับไอ้ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับชุดนี้ต้องใช้หกเหลี่ยมหมดเลย ต้องซื้อหกเหลี่ยมมานะครับเวลาทำจะได้ไม่เสีย เสียเวลาครับเนี่ยต้องใช้หกเหลี่ยมหมดเลยนะครับชุดหกเหลี่ยม ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับลองทำกันดูครับ ราคาย่อมเยาครับไม่ได้ต้องไปซื้อ ให้มันแพงฮะทำเองสบายสบาย ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับผม ครับสวัสดีครับ